ผู้ที่มีความอยู่ดีกินดีนั้น ย่อมสามารถป้องกันเหตุร้ายต่างๆได้ ทั้งในยามปกติ ทั้งในยามคับขัน เพราะว่าผู้ที่มีชีวิตที่ดี มีอาหารพอเพียง มีฐานะมั่นคง ย่อมมีจิตใจแข็งแรง และทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้เกิดความเข้าใจในความมั่นคง คือการรักษาความปลอดภัยของประเทศ และหวงแหนแผ่นดินของตัว
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกาย
สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือรายการปรัชญาชีวิตที่พอเพียงครับ ปรัชญาชีวิตที่ยึดถือแนวทางการปฏิบัติในรูปแบบของความพอเพียง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญานามธรรม ไม่มีคู่มือในการใช้ แต่ทุกคนสามารถที่จะใช้สติปัญญาในการเรียนรู้ และนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม สิ่งหนึ่งที่ต้องยึดถือและปฏิบัติ นั่นก็คือหลักจริยธรรม คุณธรรม และหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดี วันนี้ผมมีเรื่องราวของความเป็นมาของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาชีวิตที่ทุกคนรู้จักกันดี แต่จะมีสักกี่คนที่เข้าถึงคำว่าพอเพียง ความยากจนคือหนทางสู่ความเป็นทุกข์ ทุกข์จากการไม่มี นำไปสู่ความอดอยาก ความหิวโหย ไร้ซึ่งที่มาแห่งปัญญา การมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของคนในชาติ นับเป็นโจทย์ที่ยิ่งใหญ่ ในการบริหารแผ่นดิน ให้ทุกคนรอดพ้นจากทุกข์ จึงเป็นที่มาของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาชีวิต ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อนำพาประชาชน ให้เดินพ้นจากทุกข์ ความยากจน ด้วยการดำเนินชีวิตทางสายกลาง เป็นการจัดสมดุลของชีวิต กับทุกสิ่งที่เกี่ยวข้อง ให้เกิดความพอดี ทั้งทางด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง โดยยึดหลักการมีเหตุผล ความพอประมาณ สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบ เป็นหลักของความถูกต้อง คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ พระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ทรงเป็นการย้ำถึงพระราชปณิธานที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยมุ่งมั่น ในอันที่จะนำพาประสบนิกรทั่วผืนแผ่นดิน ให้ทุกชน อยู่ดี กินดี พ้นจากความทุกข์ จากความยากจน ที่เปรียบเสมือนเชื้อร้ายทำให้คนอ่อนแอ ขาดภูมิคุ้มกัน นำไปสู่ขาดความรู้ การศึกษา โอกาสในการพัฒนาคน ไร้ซึ่งอำนาจ ขาดสิทธิ์ ขาดเสียง ตกอยู่ในความเสี่ยงและความหวาดกลัว ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทรงเสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมเยียนราษฎรครั้งแรก ในจังหวัดภาคกลาง ก่อนที่จะเสด็จ เยี่ยมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งภาค ทรงเสด็จไปในทุกพื้นที่ ทรงพูดคุยกับชาวบ้าน รับฟังปัญหา ทรงซักถามถึงสิ่งที่ชาวบ้านต้องการ ให้ช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาปัญหาและทุกข์ร้อน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมราษฎรทางภาคเหนือ ครบทุกจังหวัด บุกป่า ฝ่าดง ภูเขาสูง เข้าไปทุกพื้นที่ แม้เป็นชนกลุ่มน้อย ไม่มีเชื้อชาติไทย พระองค์มิเคยทรงแยก มองเห็นทุกคน คือชีวิต คือคนของผืนแผ่นดิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมราษฎรครบทุกภาคของประเทศ ตลอดระยะเวลาที่เสด็จ พระองค์ มิได้ทรงคำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อย ตรากตรำพระวรกาย เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดของโลก ทรงทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะท้องถิ่นทุรกันดาร ทรงสอบถามข้อมูล รับทราบความทุกข์ยาก ของราษฎรอย่างใกล้ชิด ทำให้พระองค์ได้ทรงทราบปัญหาด้วยพระองค์เอง เป็นการมองเห็นของฟ้า ที่มองเห็นทุกพื้นที่ของผืนดิน เห็นความทุกข์ยากจากเหนือจรดใต้ ตะวันออก สู่ตะวันตก ทุกพื้นที่ที่พระองค์เสด็จ เป็นแหล่งข้อมูลงานวิจัยชีวิต ทรงนำกลับมาแก้ไข และทรงงานด้วยพระองค์ ตลอดระยะที่ทรงครองราชย์ แม้เป็นพระมหากษัตริย์ ภายใต้รัฐธรรมนูญ ไม่ต้องทรงรับผิดชอบเรื่องใดๆในแผ่นดิน แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย ที่ทรงรัก ทรงห่วงใย พระองค์ มิได้เคยทรงละเลยที่จะสอดส่องดูแล ทุกสุขของราษฎรมิเคยทรงดูดาย กับความทุกข์ ความเดือดร้อน ของปวงประชา ทรงมีพระราชดำรัสอยู่เสมอ ประชาชนไทยส่วนใหญ่ยังยากจน พระองค์ ต้องทรงต่อสู้กับศัตรู คือความยากจนของราษฎร ทรงหาวิธีการต่อสู้ กับความทุกข์ยากอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ประชาชนของพระองค์ ชนะความยากจนให้ได้ การจะแจกสิ่งของหรือเงินแก่ราษฎร เป็นการช่วยเหลือชั่วคราว ไม่ยั่งยืน การจะช่วยประชาชนให้อยู่รอดได้ จะต้องให้อาชีพ ให้เขาพึ่งตนเองได้ พระราโชบายที่นับเป็นจุดเริ่มต้น ทำให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของราษฎรทั่วทุกภาค เกิดขึ้นกว่า สามพัน โครงการ โดยก่อนพระราชทานโครงการใดให้กับประชาชน พระองค์ จะทรงทุ่มเทศึกษาทดลองจนรู้จริง ทั้งชีวิตคน ผืนดิน ผืนน้ำ ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ระบบนิเวศ และวัฒนธรรม ทรงเน้นย้ำการแก้ไข ให้เหมาะสมกับพื้นที่ ในวิถีที่เรียบง่าย ไม่ละทิ้งภูมิปัญญาท้องถิ่น รากเหง้า ที่เป็นต้นทุน ในการพึ่งพาตน เสมือนรากฐานเศรษฐกิจ ที่สร้างความมั่นคง ความยั่งยืนในอนาคต
Stop the fighting, just like a father.
ในการพัฒนาประเทศนั้น จำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น เริ่มด้วยการสร้างพื้นฐาน คือความมีกินมีใช้ของประชาชนก่อน ด้วยวิธีการที่ประหยัดและระมัดระวัง แต่ถูกต้องตามหลักวิชา เมื่อพื้นฐานเกิดขึ้นมั่นคงพอควรแล้ว จึงค่อยสร้างเสริมความเจริญขั้นที่สูงขึ้นตามลำดับต่อไป การถือหลักที่จะส่งเสริมความเจริญ ให้ค่อยเป็นค่อยไปตามลำดับ ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง และประหยัดนั้น ก็เพื่อป้องกันความผิดพลาด และเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จได้แน่นอนบริบูรณ์
His love for his people.
พระบรมราโชวาท ที่ชี้แนวทางการดำรงชีวิต ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมา ทรงวางรากฐาน แนวทางการแก้ไข ทรงเห็นถึงความเปลี่ยนของประเทศ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นทฤษฎีใหม่ของโลก เป็นภูมิคุ้มกัน ป้องกันวิกฤต เหตุการณ์ร้าย รุนแรง ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เป็นทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของโลก ด้วยการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ ใช้อย่างจำกัด พอดี ไม่น้อย หรือมากเกินไป ไม่เกินตัว ให้คุ้มค่าและสอดคล้องตามความต้องการ เป็นการคิดอย่างมีระบบ ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับรางวัลความสำเร็จสูงสุด ด้านการพัฒนามนุษย์ และทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในโลกที่ได้รับรางวัลนี้ องค์การสหประชาชาติได้ยกย่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนา และกล่าวถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ว่า เป็นปรัชญาหรือทฤษฎีใหม่ ที่นานาประเทศรู้จักและยกย่อง โดยที่องค์การสหประชาชาติ ได้สนับสนุน ให้ประเทศต่างๆที่เป็นสมาชิก ยึดเป็นแนวทางสู่การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน เศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาทางสายกลาง ที่ใช้ได้ทุกระดับ ตั้งแต่ครอบครัว ชุมชน เอกชน จนถึงภาครัฐ ระดับประเทศ สู่ระดับโลก
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน
ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
คุณผู้ชมครับ นั่นคือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริ เพื่อพลิกฟื้นชีวิตพสกนิกรชาวไทยทั้งประเทศของพระองค์ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่ประเทศของเราจะต้องเป็นประเทศเกษตรกรรม หรือทุกคนจะต้องทำสวนพืชไร่ ปลูกข้าวไว้กินเอง เป็นประเทศที่ล้าหลัง แท้จริงแล้วคำว่าพอเพียง เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวให้เตือนสติเราอยู่เสมอ ให้เรารู้จักใช้และคิดอย่างมีเหตุมีผล มีความรอบคอบและระมัดระวัง สามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อเหตุการณ์ร้ายที่จะเข้ามาในชีวิต และสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือทุกคนจะต้องเป็นคนดี และมีหลักของคุณธรรม เศรษฐกิจพอเพียงเป็นประโยคที่หลายคนพูดถึง แต่จะมีสักกี่คนที่เข้าใจถึงคำว่าพอเพียงอย่างแท้จริง
เศรษฐกิจพอเพียงคือพอดีพอดีนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปคือพอดีพอดี ลองทำแบบพอดีพอดีเขาประสบความสำเร็จทั้งนั้นแหละแต่วันนี้มันไม่พอดีไง ได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาวาได้วา เอากิโลเนี่ยยังไงมันก็มันก็ไปไม่รอดแต่ถ้าเขารู้จักพอดี แค่นี้พอดีแล้วพอพอดีแล้วเอาแค่นั้นนะครับอยู่ในบันไดสี่ขั้นกินแจกแลกขายต้องมีมิตรมีเพื่อน เมื่อมีมิตรมีเพื่อนคุณไม่ต้องอยู่คนเดียวเพราะนั้น ให้รู้จักคำว่าพอดี แบบพอดีพอดีนะครับอย่ามากจนเกินไปอย่าน้อยจนเกินไปให้พอดีพอดีเศรษฐกิจพอเพียงคือพอดี
คำว่าพอเพียงไม่ได้หมายความว่ารวยๆต้องทำให้จน จนอยู่ก็จนต่อไป อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าต้องต้องตำหนิตัวเองนะถ้าคิดอย่างนั้น <laughs> เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ เราควรจะทำความเข้าใจ แล้วก็ ค่อยๆหาความหมายนะครับ จริงแล้ว เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นเป็นเป็น เป็นส่วนหนึ่งของปรัชญาพอเพียงนะ นั่นคำว่าปรัชญาเป็นสิ่งที่ ที่ตกผลึกแล้ว เป็น เป็นความจริงเป็นสัจธรรมของโลกเพราะฉะนั้นการดำรงอยู่ในในทางสายกลางเนี่ย แค่คำว่าทางสายกลาง ทางสายกลางก็เป็นความคิด ที่ถูกต้อง คำว่าความคิดที่ถูกต้องในแต่ละศาสนา ในในในทฤษฎียั่งยืนของโลกเนี่ย ก็ต้องไปศึกษาว่าอะไรคือทฤษฎีที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเป็นทฤษฎีที่ ไม่หลอกใคร ทำแล้วเป็นผลดีกับทุกคน เพียงแต่ว่า มันเหมาะสมกับที่ตรงนั้นตรงไหนซึ่งอันนี้ต้องเป็น เป็น เป็นเรียกว่าต้องมีปัญญาเพราะฉะนั้นในเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะใช้ปัญญานำขณะที่เศรษฐกิจแบบทุนนิยมจะใช้กิเลสนำ ซึ่งอันนี้ต่างกันกิเลสนำไม่ยากทำให้ดีนะครับหลอกลวงไงก็ได้ เอาให้เงินออกจากกระเป๋า แต่ขณะที่ เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งใช้ปัญญานำเนี่ยมันต้องฝึก เพราะฉะนั้นการที่ฝึกเนี่ย มันก็ต้อง ต้องให้เวลากับการฝึก
ในฐานะที่ดิฉันทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในความรู้สึกเนี่ยดิฉันบอกว่า มันเป็นเรื่องของธรรมะกับธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด รู้ไหมคะว่าเราต้องการอะไร ในชีวิตดิฉันเนี่ยต้องการที่จะบอกว่าเออ ต้องการความสุข อยู่กับพืชสีเขียวต้องการอากาศต้องการอาหาร ต้องการเรื่องของธรรมะธรรมชาติอย่างนี้มากกว่า มันมีความภูมิใจ ในพื้นดินของเรา มีความภูมิใจในเราอยู่กับหมู่บ้าน ชุมชนของเรามีความภูมิใจนี่ดิฉันเป็นคนไทย ที่มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ให้ แนวเศรษฐกิจพอเพียง ให้เรารู้ว่า เราจะต้องเริ่มต้นจาก การจัดการบริหาร ในทรัพยากรของเรา ไม่มีสิ่งใดแล้วค่ะที่ดิฉันจะสุข เป็นความใฝ่ฝันแล้ว เป็นความสุขเป็นความภูมิใจอย่างที่สุดแล้วค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันใช้กับคนกลุ่มไหนโดยเฉพาะหรือเปล่านะครับ คำถามคำตอบของผมคือว่ามันใช้ได้กับคนทุกกลุ่มนะครับทุกวัยด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า วิธีการนำไปใช้เนี่ย ในคนแต่ละกลุ่มแต่ละวัยแต่ละอาชีพเนี่ยต้องเข้าใจพื้นฐานของเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปใช้ คำว่าพื้นฐานของผมก็คือว่า ไม่ได้ไปนั่งท่องว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือหนึ่งพอประมาณสองนะครับมีเหตุมีผลสามมีภูมิคุ้มกันแล้วก็ด้วย สองเงื่อนไขก็คือความรู้กับคุณธรรมเนี่ยนะครับ แต่ต้องเข้าใจถึงแก่นของที่พระเจ้าอยู่หัวท่านพูดถึงสามห่วงตรงนี้กับสองเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยนะครับ วิธีง่ายๆที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าทุกๆคนที่เกี่ยวข้องก็คือว่า เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ให้หยุดสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะทำ แล้วก็ตั้งสติกลับมานั่งถามคำถามตัวเองว่าสิ่งที่ เราทำนั้นเนี่ยนะครับ นะครับเรามีกระบวนการคิดที่มี คำตอบที่จะบอกได้ว่าเราเนี่ย มีข้อมูลเพียงพอที่จะตัดสินใจทำเรื่องนั้นถูกต้องแล้ว
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คือเรา อยู่แบบพอตัวนะครับ เราทำอะไรไม่เกินตัวนะครับ หากว่าเราไปเห็นเขามีอะไรเราก็จะอยากมีเหมือนกับเขานะมันไม่ได้นะครับ คือจะพาให้เราเนี่ยไปเป็นหนี้เป็นสินนะครับ เรา มีพอพอใจที่เรามีอยู่เหมือนทุกวันเนี่ยครับ เรามีนาสักห้าไร่เราก็แบ่งทำนาทำผัก เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงไก่ในหมู่บ้าน เราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินครอบครัวเราก็เป็นสุขละนะครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ในตัวมันคือการพัฒนามันเรียกว่าพัฒนา ที่พระองค์ท่านได้รางวัล สหประชาชาติจะปีสี่เก้า เป็นรางวัลพัฒนาพัฒนาพัฒนาคน การพัฒนาคนการว่าพัฒนาเนี่ยคือการเดินไปข้างหน้านะครับเมื่อเดินไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ย เป้าหมาย เป้าหมายทำยังไงให้มันไปสู่ ความสำเร็จเพราะฉะนั้น เมื่อเดินไปข้างหน้ามันก็จะเป็นวงล้อของ การพัฒนาอย่างอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่มีวันที่ที่สุด ความทันสมัยมันเกิดขึ้นตลอดที่ได้นำมาใช้ ผมได้บอกตลอดเวลาว่าคนที่นำไปใช้เนี่ย เป็นคนทันสมัย เป็นคนที่เติบโตได้อย่าง ทันเหตุการณ์ เพราะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบอกว่า คุณต้องพัฒนานะ ถ้าคุณหยุดพัฒนาเมื่อไหร่ คุณไม่ใช่ คุณไม่ได้ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตหรือว่าใช้ในธุรกิจ
มนุษย์เนี่ยมันมีมันมีกิเลสติดตัวมาตั้งแต่โผล่จากท้องแม่ นะมนุษย์มีมาทุกคนเพียงแต่ว่าวันนี้เศรษฐกิจพอเพียงในแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมันพูดถึงว่าทำไมเราจะลดเรื่องความอยากลงให้ได้มั่งและให้รู้จักตัวเองให้มากที่สุดว่าตัวเราคือใคร ใช่ไหมวันนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะปลูกยางสักร้อยไร่เราอาจจะได้สินเชื่อจากธกสแล้วถามว่าใช่ไหม ใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่ากลไกตลาดของของยางเนี่ยอนาคตมันไปไม่รอด แล้วเราก็พอพอยางขายไม่ได้เรากินได้ไหม ไม่ได้แต่ถ้าเราสร้างอาหารนะ กินได้ถ้าเราปลูกต้นไม้สักต้นนะปลูกพยุงวันนี้กิโลละสองร้อยนี่พูดถึงเงินเลยนะชันตะเคียนกิโลละ สามพัน อันนี้คือคือมุมมองถ้าเป็นนี้เรามองว่านี่คือความสุขที่เรามีแล้วก็ผมมองว่าถ้าในแผ่นดินนี้วันนี้ผมปลูกป่าอยู่ ผมไม่ได้ปลูกยางนะผมปลูกป่านะปลูกป่าธรรมชาติเลยถ้าสนใจไปดูได้ นั้นผมมีหลักประกันเรื่องต้นไม้เรื่องท่อนสูงเรื่องบ้านเรือนในอนาคตใครถามผมว่าวันนี้ยังปลูกอยู่ทำไมต้องปลูกผมบอกนี่คือมรดกของผม ฉะนั้นวันนี้หลานมารักผมเนื่องจากว่า มันจะมีต้นไม้ใหญ่ ใช่ไหมท่านั้นเราขอน้ำมันกินไม่ได้แต่นั่นคือความสุขนั้นในน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมารู้จักพอใช้ตามปรัชญาของท่านไม่ผิดเนี่ยแต่ถือว่านั่นคือความพอดีรู้จักตัวเองว่าตัวเองคือใคร นี่แหละขนาดเกษตรกรนะถ้าเป็นนักธุรกิจก็ต้องรู้ว่าเรามีสถานะทางการเงินเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าถ้าเป็นนักวิชาการก็ต้องรู้ว่าเรานักวิชาการที่พอเพียงยังไงถ้าเป็นข้าราชการก็ต้องรู้ว่าเราควรไม่เป็นหนี้เกินไป ฉะนั้นชีวิตถ้าไม่เป็นหนี้ผมว่า ความสุขอยู่ตรงนั้นนะ ตรงที่ไม่เป็นหนี้อย่างเดียวนะความสุขอยู่ตรงนั้นมากกว่าฉะนั้นเราจะไปก่อหนี้ทำไมถ้าเท่านี้เราทำให้เราปัญญาอ่อน มันมีหนี้ปัญญาอ่อนกับหนี้มีภูมิปัญญา <laughs> ฉะนั้นนี่คือความสุขผมว่าแนวแต่เพียงถ้าเราน้อมนำมาทุกอย่างโดยสามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยพอแล้วมันมีเหตุมีผลมีคุณธรรมมีความรอบรู้ รู้กับรอบรู้นี่ต่างกันเนาะเนี่ยถ้าเรารอบรู้ได้รู้ว่า รู้ว่าเราคือใครให้รู้จักตัวเองก่อน ถ้าเกิดมันมีความสุขรู้จักครอบครัวใช่ไหมจำเป็นไหมต้องให้ลูกเราจบปริญญาตรี ถ้าลูกเราเพาะพันธุ์ปลาดุกเป็น ถ้าลูกเราเพาะเชื้อเห็ดเป็น ใช่ไหมจำเป็นไหม ไม่จำเป็นฉะนั้นนี่ไงคือเกษตรกร ความสุขมันอยู่ตรงนั้นตรงเราคิดเป็นจัดการเป็นบริหารเป็น
คำว่าภูมิสังคมเนี่ยเป็นเป็นพระราชดำรัส ของพระเจ้าอยู่หัว ที่พูดไว้ที่ดำรัสไว้นะครับเกี่ยวกับการพัฒนาท้องถิ่นหรือพัฒนาชุมชน ว่า จะต้องเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนามันการเข้าเข้าใจเข้าถึงเนี่ยมันจะต้องเข้าใจผู้คนในในท้องถิ่นตรงนั้นซึ่งเป็นลักษณะทางสังคมวัฒนธรรม ส่วนเข้าเข้าถึงคือเข้าถึงสถานที่นั้นๆเนี่ยมันเป็นลักษณะทาง ทางภูมิศาสตร์นะครับคือสภาพภูมิประเทศแม่น้ำลำคลองทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ต่างๆอย่างนี้ก็เลยผนวกกันเป็นว่าเรื่องนี้คือต้องเข้าใจภูมิสังคม นะครับภูมิสังคมเพราะถ้าจะพัฒนาอะไรก็ตามก็ต้องเข้าใจภูมิสังคมเพื่อ ให้เกิดประสิทธิภาพที่ที่สุดในการวางแผนที่จะทำงาน ซึ่งจะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ก็จะเป็นการที่น้อมนำพระราช ดำรัสนี้มาใช้ในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจพอเพียงเช่นเดียวกันเพราะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกมิติใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องถ้าเป็นมิติของของ การประกอบการไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นเอกชน พ่อค้าชาวนาเกษตรกรก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้แต่ต้องให้เข้ากับภูมิสังคมนั้น
เศรษฐกิจพอเพียงก็คือการที่เรา ยินดีในสิ่งที่ตนได้พอใจในสิ่งที่ตนมี อยู่อย่างพอมีพอกินตามอัตภาพอย่างสมควรนะคะไม่ฟุ่มเฟือยไม่โลภจนเกินไปแล้วชีวิตมันก็จะมีความสุขแบบพอดีพอดีใช้ชีวิตอยู่บนทางสายกลางค่ะไม่ติดสุขแล้วก็ไม่ทุกข์จนเกินไปอยู่ตรงกลางพอดีพอดีค่ะ
ประเทศไทยที่มีระบบการศึกษาที่เดินตามรอยเท้าพ่อและคารวะต่อภูมิปัญญาของท้องถิ่น คนไทยประเทศไทย แผ่นดินไทยจะเป็นที่พึ่งของคนทั้งโลก เป็นแหล่งผลิตอาหารที่เลี้ยงมนุษยชาติ เป็นที่พึ่งของมนุษยชาติบนโลกใบนี้ และประเทศไทยจะมีความเป็นผู้นำของโลกผู้นำด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหารผู้นำที่มีความสงบสันติ นะครับที่มีความสามัคคี ที่มีศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่จะนำพาโลกใบนี้ให้เกิดความสงบสันติสุขบนโลกใบนี้ร่วมกัน
ความพอเพียงเนี่ยมันจะเกิดได้จริงเนี่ยหนึ่งต้อง นอกจากฟังอ่านมากๆฟังพระองค์ท่านพระองค์ท่านตรัสเรื่องนี้มาตั้งสี่สิบกว่าปีนะไม่ใช่เพิ่งตรัสไม่กี่คำที่เอาไปท่องกันอยู่ นั้นก็ให้ฟังพระองค์ท่านมากๆก็จะเข้าใจว่าพอเพียงพื้นฐานเนี่ยเป็นยังไง และก็ พอเพียงขั้นก้าวหน้าเป็นยังไง และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือต้องเอาไปคิด พอฟังคนอื่นฟังพระองค์ท่านฟังคนอื่นเอาไปทำแล้วประสบผลสำเร็จแล้วเราก็ไปคิด จินตนาการว่าเอ๊ะแล้วเราเนี่ยจะเริ่มพออย่างไร ทำไงชีวิตเราจะมีพอใช้ทำไงเราจะพอกินทำไงเราจะพอ มีที่ซุกหัวนอนมีที่อยู่อาศัยทำไงเราจะมีสภาพแวดล้อมที่ร่มเย็นสบายพอ นี่คือพื้นฐานนะ ก็เอาไปทดลองทำดู มันจะเข้าใจมันจะเข้าไปในใจเลยล่ะนะพอเข้าใจแล้วก็ลงมือทำมันก็จะขยายงานไปได้เลยเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้อง ฟังคำนิยามจากคนที่หลากหลายและที่สำคัญคือ ไปเอาพระราชดำริโอเดี๋ยวนี้เข้าไปใน YouTube ฟังพระราชดำรัสมากมายเยอะแยะหาไม่ยากอ่านเอาก็หาไม่ยากนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยมานั่งคิดสิทำยังไงเราจะประยุกต์ให้มันเหมาะกับเรา ถ้าเราเป็นผู้บริหารองค์กรเช่นโรงเรียนหรือมหาลัยเราจะทำยังไงมันจะเหมาะกับความเป็นโรงเรียนมันจะเหมาะกับมหาลัยเราเพราะปรัชญาเนี่ยมาใช้กับทุกคนไม่เหมือนกันไม่ได้มันลอกกันไปไม่ได้ มันต้องเอาไปจินตนาการให้เหมาะกับตัวเราเหมาะกับโรงเรียนของเราเหมาะกับมหาลัยของเราเหมาะกับชุมชนเหมาะกับประเทศของเราจะทำอย่างไรอันนี้ต้องคิด ไม่ใช่ลอกเอาไปปฏิบัติแล้วพากันท่องกันทั้งแผ่นดิน ไปมีออดิตเขาไปไล่ตรวจแล้วไปบังคับให้เขาคิดเขาพูดเขาเขียนเหมือนกันหมดไอ้นั่นผิดยืนยันว่าทำวิธีผิดอย่างรุนแรง นะพอเขาคิดเขาจินตนาการแล้วเขาต้องไปลองทำด้วยตัวเขาเองมันจึงจะรู้ว่าเหมาะกับตัวเขาไหม หลักคิดหรือคำนิยามหนึ่งชุด เอาไปใช้กับสิบคนนี่ใช้ไม่ได้ทั้งสิบคนยืนยันจะต้องเอาไปประยุกต์ให้เหมาะกับแต่ละคนแต่ละท้องถิ่นแต่ละวัฒนธรรมและแต่ละภูมิอากาศนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆความพอเพียงจึงจะเกิด ก็ยืนยันพระองค์ท่านย้ำว่ามีทั้งพอเพียงขั้นพื้นฐานและมีทั้งพอเพียงขั้นก้าวหน้า
คุณผู้ชมครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ นั่นก็คือหากเราทุกคนใช้และมองทรัพยากรเป็นเรื่องของธรรมชาติที่ให้กับเรามา แต่กลับไม่ได้มีการปลูกหรือสร้างสิ่งใหม่ทดแทนให้เกิดขึ้น ในสักวันหนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ก็จะหมดหายไป และเราก็จะทำได้แต่เพียงเล่าให้ลูกหลานฟัง สร้างตำนานเป็นภาพให้ได้เห็นในสิ่งที่หลงเหลืออยู่ เรามาช่วยกันสร้างโลกใบนี้ให้สวยงามกันอีกครั้งเถอะครับ เพื่อเป็นของขวัญให้กับรุ่นลูก รุ่นหลาน และรุ่นต่อๆไป และถือเป็นการทำความดีถวายแด่พ่อหลวงของเรา ที่ท่านทรงงานหนักเพื่อประชาชนของพระองค์ด้วยนะครับ สำหรับรายการปรัชญาชีวิตที่พอเพียงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร